โอ้โห โอ้ โอ้
อืม
อ่ะอ่อน
ก็อยากกินเมืองคลิปนี่เขาใส่แผ่นโรตีหรือว่าแผ่นแบบว่าแผ่นแรปแผ่นแป้งสาลี่นี่
เร็วเร็ว เอาเปิดมา เออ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 
เออแล้วเขาก็สิมีไข่ได้ตอกไข่ใส่ลงไป
อ๋อ
เออประมาณหน่วยหรือสองหน่วยนี่ล่ะแล้วก็เอาแผ่นอันโรตีน่ะวางลงเสร็จแล้วก็แบบว่ากลับเฮ็ดได้บ่นี่
เอาแบบนี้เออโอเค เออ ได้
ความสามารถได้บ่
เออเออง่ายอยู่
สบาย
โอเคโอเค
โอเคเช้านี้เขาสิกินอาหารฝรั่งมันบ่
กินอาหารฝรั่งบ่
จัดไป
จัดไป
อ่า
มา ก่อนอื่นต้องมีชีส
อืม
อ่าแล้วก็
มีแผ่นรับ
แผ่นแผ่นแรปเยอะ
ยายดาวันนี้มาทำกับข้าวให้กิน
เยอะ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 เออ
เยอะเยอะ
คนละแรปละ
แล้ว เคียงเคียงก็คือที่ฮอตซอบค่ะ
เบ
เบคอน
เออ
อันนี้ก็แฮม
วันละ
นี่ขาดอันนี้บ่ได้นะคะนี่เปิดว่างอลังการงานสร้างต้องใส่ตัวนี้
ครับอันนี้เด้อเอาเหรออีหยังนี่มีหยังแน่นี่ก็บ่บอกได้เครื่องปรุงเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือ อันมะยอง
มายองเนส
มะยองหรือ หรือครีมหรือสลัดครีมเออมายองเนส
เออ หรือพวกสลัดครีมเนาะ
แล้วก็ ซอสพริก
นี่เนย
อืม
อ่าเนยนะคะ
นี่สำหรับทากระทะไม่ให้กับไม่ให้มันติดกระทะอันดับแรกก่อนเรามาตีไข่ก่อนนะคะเดี๋ยวกระทะเอาความที่ห่อนเกินเบ็ดฟึด
เออ
โอ้ตาย
เขาเรียกว่า breakfast
เอาเบ็ดฟาดดิ
เออ breakfast
จักแล้วเออ
บิ๊กฟุตนั่นมันเท้าใหญ่
ยังไม่ได้สิเฮ็ดตีนใหญ่ให้กินแล้ว
เอาสัก เอาสักสามหน่วยเนาะพอหน่วยหน่อย
แล้วก็ตีไข่อย่างนี้นะคะทุกคน
ตีเลย ตีให้มัน เอ้ยนั่นมันสิเปิดอะไรไปก่อน
เสร็จแล้วว้าว
เอาอันนี้ใส่กันเด้อเนื้อทากันเด้อเนื้อทากระทะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันติดติดกระทะ
เออ
มาเทโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
อันนี้ขอบอันนี้
เออ มาลงโป้งโป้งมาลงโป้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 งฉิงโป้งมาลงโป้งฉิง
ว่างชิง
อ่าถ้าเอาก็ได้บ่ต้อง
ไอเนยป๊อปคอร์นนี่มันหอมนะ
อืมหอมดีไงแม่เอามาแทน
เราซื้อมาแล้วคุ้มมากเลยนะได้ใช้ได้หลายคลิป
คุณเอ่อคุณแม่ก็เอามาแทนน้ำมันค่ะจีอันนี้ก่อนเนาะ
ตอนนี้เราจีพวกเครื่องเคียงก่อนนะคะทุกคนเครื่องเคียงเครื่องเคียง
อืม
เอ่อเพื่อเอาไปโรยนะเอาไปโรยหน้ามันใช่ไหม
จี ใช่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 
เออไม่ต้องเอาสุกมากเนาะเอาแบบว่า
เอาต้องจี เอาให้มันพอ
หอมหอม
มันหดหดกับพอเอามา
แม่ต้องทำเป็นหลายแผ่นนะ
เอาใส่อีก
ห้าสักห้าหก
เพราะว่าแม่อย่าลืมว่าลูกเขยเธอ
อืมสารกันบุกสันไม่ต้องห่วงดอก
ฉันหาลูกเขยดีไหมถ้าเราได้แบบเป็นตากล้องก็ได้
เอ อ
แต่ว่ามันกินเก่งแค่นั้นเอง
แต่มันดีมันดี มันดี มันเป็นสารกันบูด
เบคอนเอาเกรียมๆเด้
เงินสั่งสั่งเห็นว่านั่น
โอ้ยอย่าให้เกียมไหลเกียมไหลหมดแซ่บ
ไม่เกรียมไล่ออกจากบ้านแน่เนี่ย อือหือ
อืมหอม
กินเบคอน <laughs> หิวข้าวอ่ะ
ไปหิวแล้วแหละฮะ
แม่ hurry up now I'm hungry
Slowly slowly
ว้า ว้าเอาสิ
อืม
ยอมที่ไหนล่ะ เบคอนมาจีที่หลังนี่แบบเอ้ยเอาไอ้แฮมมาจีที่หลังเบคอนนี่
ไม่หอมสิ
หอม
หลังจากนั้นนะคะจะมาปิ้งแผ่นกันนะคะบัดนี้เด้ออืมไข่เลยอ่ะ
เออ แต่ฉันเฮ็ดเองฉันได้มีแบบว่าบทบาทแน่
อ่ะเทลง อ่ะเอาเลยเทลง
เธอนี่ดังมาหลายเทียนหลายคลิปแล้วเด้
อิสาอิสา
ไม่ได้อิสา
มาทีหลังได้นี่
อิสาค่ะคนมันจะดังมันก็ยังไม่อยู่แค่ ว้า กันเด้อ
เรากลับเสร็จแล้วปุ๊บก็คือใส่เครื่องเคียงเหรอ
ใช่ใช่รอใส่เครื่องเคียงอยู่
ใช่
ใส่เลยได้ไหม
หิวเหรอ
เออ
แล้วไม่มีผักกันเหรอแม่
ผัก
บ้านเราไม่เน้น
นี่เด้เฮา นี่ขันอยากขันอยากได้ใส่ผักหอมแต่ว่าฝรั่งเขาใส่หน่อยบ่ใส่ก็ได้ปะ
ต้นหอมที่ปลูกไว้คลิปนู่น
ซอสนะคะทุกคน โรยบนนี่ แล้วเราก็ทาให้ทั่วแบบนี้ เด้อ
อืม
เอาบันเน่เอาลงบันเน่อุ้ย
อืม วันนี้
เอาลงเลยบันเน่
ตามด้วย
เออ
เบคอน อืม เบคอน แล้วก็ แฮม
อืม
แล้วก็แฮม
ว้าว
ปลาไส้เยอะปวด
แล้วก็แฮม
ไหนต้นหอมต้นหอม
เดี๋ยว ต่อไปก็เอาชีสเลยนะคะ
อ่ะเอาวางเลย
เนี่ย ปับ
พอ
ปับ
พอแล้วปิดไว้
อืม มาเด็กก็เอา นี่ ปับไปรอสักห้านาที
กรอบหรือไม่
เหมือนพิซซ่าแล้วไม่ต้องพับแล้วมั้งเนี่ย
ว้า
ผมไหม้แล้วแม่รีบเอาขึ้นเลย
ว
เอาขึ้นเลยเบาๆอย่าง อู
สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องเด้อ
้
อันเพิ่นมักสีสันกับหั่นมะเขือเทศใส่ต้นหอมหุ้ยอันนี้ฮะบ่ใส่เอาแบบนี้แซ่บกัน
นะ
เว้ยเว้
เออทุกคน
ย ที่ห่อนเนาะ กินกันไหมให้กินกันไหม
อืม อืม อืม
เป็นไดเงือเงือเงือพอบอกเลย
อืม อืมอืม
โอ้โห โอ้ ยืดกักยืดแน่แท้อันนี้ไม่คิดน้อยๆไม่คิดหลาย มันจะด่าที่กินได้ไปเด้อ อาหารฝรั่งเด้อพี่น้องเบ็ดเฟิร์ดเด้อเด้อเบ็ดเฟิร์ด อ่ะอ่อน โอ้ โอ
อื้ ม
อืม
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 อืมอืม
อืมแต่พอฝรั่งมันมักเนาะอะไร
อื ม อืม
มันแซ่บพี่แต่มันนัวเลยบางใส่สูตรยาพี่น้อง กลมกลมมึงเขาหมดเลยขอพี่ด้วยกับขอลาเสนียกันเด้อเลยญาติญาติพี่น้องอืมเพื่อนเพื่อนเด้อหมอเด้อปากปากปากให้ได้เด้ออืม
ไปแล้วเด้อ บา ย
อืม